สี่สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเราให้มีขึ้นให้ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น ประสบความสำเร็จขึ้นหรือว่ามั่งคั่งร่ำรวยขึ้นหนึ่งทำสิ่งใหม่คิดสิ่งใหม่พูดแบบใหม่มันเหมือนการหาปลามันเหมือนชาวประมงเนาะ เขาไปหาปลาที่ไหนเคยได้ปลาเท่าไหร่เคยหาในสถานที่ไหนก็ใช้อุปกรณ์แบบเดิม ไปหาในสถานที่เดิมมันเคยได้เท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าคิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่มันจึงสำคัญมากเพราะว่ามันไม่เคยมีใครที่ทำแบบเดิมแล้วได้ ผลผลิตใหม่ๆได้นวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้สองศรัทธาในตัวเองให้มากว่าตัวเองมีความสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้ที่มันจะประสบความสำเร็จที่มันจะทำให้มีความสุขที่มันจะทำให้มั่งคั่งขึ้น คนไม่มีศรัทธาในตัวเองมันเป็นพวกเหยาะแหย่ใจสอบเปราะบางแต่คนที่มีศรัทธาในตัวเองเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจไม่หยุดไม่ยกเลิกไม่ยอมแพ้ไม่ถอดใจ never give up เพราะฉะนั้นมันสำคัญตรงนี้ข้อสำหรับคำว่าศรัทธาในตัวเอง สาม เป้าหมายต้องชัดเจนเป้าหมายไม่เลื่อนลอย คำว่าชัดเจนไม่เลื่อนลอยคืออพอทำไปครึ่งเดือนเปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วทำไปหนึ่งเดือนเปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วทำไปเดือนครึ่งสองเดือนเปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วแต่คนนี้คำว่าเป้าหมายชัดเจนคือ ไม่ว่าจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีถ้าเขาศรัทธาในตัวเอง เขาจะไม่เปลี่ยนเป้าหมายบ่อยๆเขาจะ มุ่งมั่นตั้งใจ เอาให้เต็มที่เอาให้สุดกำลังเอาให้สุดความสามารถเอา เดินวิ่งไปมันไม่มีแรงวิ่งก็เดินไม่มีแรงเดินก็คลานไม่มีแรงคลานก็ไต่ไปเนี่ยเขาเรียกว่า เป้าหมายไม่เปลี่ยนเพื่อให้ถึงเป้าหมายสุดท้ายทำทันที ทอทอทอทำทันที คิดแล้วไม่ทำมันก็อยู่ในคิดพูดแล้วไม่ทำมันก็อยู่ในพูด จินตนาการแล้วไม่ทำก็อยู่ในจินตนาการเพราะฉะนั้นสี่อย่างเนี่ยหนึ่ง ทำสิ่งใหม่คิดสิ่งใหม่พูดสิ่งใหม่สอง ศรัทธาตัวเองอย่างจริงจริงใจสาม เป้าหมายชัดเจนไม่เลื่อนลอยไม่เปลี่ยนเป้าหมายบ่อยๆและสี่ทำทันทีนี่แหละที่จะทำให้เรามีความสุขขึ้นประสบความสำเร็จขึ้นมั่งคั่งขึ้นมาฝึกไปด้วยกันกับกฤษศิลป์อินดี้เชื่อว่าชีวิตนี้ดีขึ้นได้อีก กดหัวใจคอมเมนต์ให้แชร์ออกไป แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ